รอนะครับ
ไป
ผมจะขัดให้ดูจากคอลเกต วนนะครับวนนะครับ
ไม่บอกนี่สภาพเดิมก่อนนะ
สภาพเดิมๆเหลืองๆ เอาไม่ได้หน้าทิ้ง รถใครก็ไม่รู้ เก่าก็เก่าคนก็แก่
82อุ้ยไม่ใช่ตย4642 ทดลอง
พอเราลงไปแล้วนะครับ เราลงไปเรื่อย
แผนกทดลอง
ลงไปให้ทั่ว ลงไปให้ทั่ว
ถ้ารอบแรกเราไม่พอใจรอบสองได้นะครับ
ลงให้ทั่ว จากเหลืองๆแบบดูไม่ได้
เรามีผู้พิสูจน์ช่วยเยอะนะครับ ลองของจริงเลยนะครับ
นี่
คอนเกตนะครับ อย่าลืมคอนเกตนะ
ใช้คอลเกต เอาผ้าเช็ดนะครับที่ว่าเป็น
ยาสีฟันนี่นะ
คราบเหลืองๆ
หลังจากนั้นเราก็กลับด้านผ้านะครับ แล้วก็เช็ดออกเฉยๆ
นี่เป็นการทดลองและลองของ <laughs> ไม่ต้องไปเปลืองตังค์เสียตังค์ครับ
ไม่ต้องไปข้างละ800
ที่นี่มี
ข้างละคอนเกตพอ
ค่าทำนี่เสียค่าน้ำแดงก็ขวดเดียวก็พอละ
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ขึ้นนะ
อย่างปิ๊งครับอย่างปิ๊งครับ ดูได้นะครับจากตะกี้เหลืองๆนะครับตอนนี้
ซูมเข้าไปดิซูมเข้าไปดิ
โอเค
ขึ้นมาใส่ปิ๊งขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วนะครับ
จบ
เดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้ใส่ปิ๊งกว่าเดิม
จบเลย จบเอาละ
ดูพนักงานของเรานะครับ
จบจบ
ทดลองนี้
จบได้แล้ว
จบไม่ได้นะครับ ต้องอีกหนึ่งช็อตนะครับ
จบจบ เอาละพอแล้วนั่น
ตอนนี้ยังไม่ใส่ปิ๊งเท่าที่ควร
คัดค่อยคัดคัดค่อยคัด
ถ้าจะให้ดีต้องอีกหนึ่งรอบจะใส่ปิ๊งกว่านี้นะครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะ
ต้องเอาให้ปิ๊งนะครับเพราะว่าเราทดลองแล้ว
ถ่ายทะเบียนด้วย
คัดคัดพอแล้วล่ะ
เราทดลองแล้วเราก็ต้องทำให้ดูนะครับอ๋อ
เดี๋ยวไปกินขั้นฝุ่นต่อ
คันนี้ไม่ได้แหบหรอกเนี่ย
เดี๋
อันนี้ไม่ได้กิน
ยวเรามีอีกหลายรอบนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปลองอีกคันหนึ่งนะ